หน้าชัดๆที่ผมได้รับรายงานคือ Voice แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องกลับไปเช็คอีกทีนึงเพราะว่าผมผมไม่ได้อยู่ที่ทำงานเลยวิ่งรอบตลอดครับ
อืม
ครับครับ
การปิดที่บอกปิดเป็นช่วงเวลานี่ยังไงอะครับ หรือ
อ๋อฮะอ่า
ที่ ที่เราเสนอไป
คือณตอนนี้ก็เป็นอาจจะเป็นช่วง สามสี่ วันนี้หรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่แต่มันก็อยู่ที่ว่า
เป็นกำหนดตามวัน อย่างงี้เหรอครับ?
ไม่เราไม่ได้กำหนดวันอยู่แล้วคือคืออย่างสมมติว่าเพจเนี่ยเราปิดถาวรสมมติว่าเพจลามกอนาจารปิดเพจเอ่อเอ่อที่มันชัดแจ้งในการของยุยงปั่นปั่นให้เกิดนะ
อืม ครับ
เราปิดเราปิดเพจนั้นทั้งเพจเลย
อืม
ฉะนั้นผู้ให้บริการก็ต้องเอาออกเลยไป take down ออกมาเลย
อืม ครับ
แต่ว่าถามก็เอาขึ้นใหม่ได้ไหมน้องเก็บไว้ในมือถือน้องก็มาโพสต์ ยู อาร์ แอล ใหม่มันก็ขึ้นได้อีกแต่ถ้าเป็นเป็นคอนเทนต์เดิมก็ใช้คำสั่งศาลเดิมได้
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์ใหม่ก็ต้องไปขอศาลใหม่ต้องเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยคือกระทรวงเราเนี่ยถามว่าเราปิดทั้งหมดไหมไม่ปิดทั้งหมดแต่มันกระทบแน่นอน
อืม
นะครับลูกผมก็สั่งภรรยาก็สั่งกาแฟทานเหมือนกันสั่งเสื้อผ้าผ่านเน็ตผ่านอะไร
อืม
อันนี้เรามองว่าแต่เพจที่ผิดจริงๆเนี่ยมันจะต้องมันมันต้องปิดเฉพาะหน้านั้น
อืม เอ่อ กรณี Voice เนี่ย คือศาลมีคำสั่งเมื่อวันนี้ใช่ไหมครับ?
เข้าใจนะว่าจำเป็นวันนี้ผมผมยังไม่เห็น
คำสั่งตามที่เราเสนอไป ก็คือให้
ใช่ครับ
ให้ระงับการ การออกอากาศ
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ในเรื่อง เรื่องของทีวีนี่คือต้องกสทช.
ทีวีก็จะเป็นเรื่องกสทชกสทชก็สามารถใช้อำนาจทาง
แต่ ครับ
ใบอนุญาตทางของกสทชได้
อืมแต่ก็ต้องเสนอศาลเหมือนกัน ถูกต้องไหมครับ ของ กสทช.
อำนาจหน้าที่ของกสทชอาจจะไม่จำเป็นมันมีมันมีกฎหมายที่ชัดเจน
อืม ครับ
คือทำผิดเขาสามารถที่จะสั่งได้แล้วก็สามารถยึดใบอนุญาตได้ด้วยเขามีอำนาจหลายทางแม้แต่
อืม
ไอ เอส พี เนี่ย ไอ เอส พี คือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตอำนาจอยู่ที่กสทชนะทำไมผมถึงทำหนังสือไปถึงกสทชท่านท่านทราบใช่ไหม
อืม
ผมไม่ได้ปิดจริงๆไม่ต้องประทับรับก็ได้แต่แต่ระหว่างส่วนราชการด้วยกันเนี่ยมันมันเคารพกันแค่นั้นเองพอเอาไปออกปุ๊บมันก็เลย
อืม
มันจะไม่เป็น step เหรอคะว่าเตือนก่อนอะไรก่อนอะไรก่อนแล้วค่อยไปปิด
อ่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์แบบนี้เราคงไม่ได้ไม่ได้เตือน
ออก ตามลำดับนะ
นะครับ
อืม
มันต้องปิดทันทีไม่งั้นก็ไปยุยงปั่นป่วนเดี๋ยวเกิดยุยงแล้วเกิดมันรุนแรงขึ้นไปแล้วครับ
อืม ครับ
ไปเกิดมีการเผาแบบอะไรเนี่ยมันมันไม่ไม่คุ้มถ้าไปโดยสงบเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม ไอ้กรณีเหตุที่เราเสนอต่อศาลไปที่ บอกกรณีของ Voice อะครับคือคือ
ครับ
เอ่อ เนื้อหาไม่เหมาะสม หรือว่าอะไรยังไงครับ?
ผมไม่ได้ดูในรายละเอียดแต่เข้าใจว่าศาลจะพิจารณาเช่นมาตราสิบสี่เนี่ยมันจะมีเช่นข้อความอันเป็นเท็จ
ครับ
นะแล้วทำให้เกิดความไม่ไม่สงบสุขเรียบร้อยต่อสังคมโดยรวมหรือศีลธรรมอันดีกล้องเป็นเท็จหรือหลอกลวงให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องจริงทั้งทั้งที่เป็นเรื่องเท็จนำเข้าซึ่งสู่ระบบอินเทอร์เน็ตคือการนำเสนอผ่านทีวีออนไลน์มันถือว่าระบบอินเทอร์เน็ต
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นเราใช้มาตราสิบสี่เป็นหลักตรงนี้
อ๋อ นำข้อมูล